สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวหนังสือการ์ตูนอีกเช่นเคยนะครับโดยคิวในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนที่มีชื่อว่าวันสิ้นมนุษย์นะครับเป็นหนังสือการ์ตูนของค่ายวิบุญกิจซึ่งก็เป็นการ์ตูนที่ออกมาได้หลายเดือนแล้วนะครับประมาณปีที่แล้วผมเองก็เพิ่งได้มีโอกาสอ่านนะครับเพราะว่าซื้อมานานแล้วเหมือนกันพอเหลือไปเห็นดูชั้นหนังสือของตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออต้องหยิบม,มาอ่านแล้วว่ะแล้วก็ได้อ่านจบแล้วนะครับผมพออ่านจบแล้วเนี่ย ก็มาถ่ายคลิปรีวิวให้ดูเลยละกันนะครับโดยสําหรับสักสรคตัวเรื่องนี้นะครับผมวันเส้นมนต์นะครับตอนที่เห็นราคาแล้วอาจจะตกใจหน่อยนะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงใช้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะกงโฟกัสดิเออนี่ครับหนึบาทนะครับผมเมื่อเทียบกับคุณภาพของวิบูลกิจแล้วนั้นนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะส่วนทางการอย่างชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจในจุดนี้ดีนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับผมวันเซียมนุษย์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเป็นแนวซอมบี้แนวอชีวิตรอดอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โดยส่วนตัวและผมเองก็ไม่ได้มองว่ามันดีมากหรือว่ามันแย่มากนะครับออกไปในทางเฉยๆมากกว่านะครับซึ่งเรื่องย่อเนี่ยเดี๋ยวผมเขาอ่านด้านหลังให้ดูแล้วกันนะครับนี่ฮะมนุษย์แทบสูญพันธุ์โลกกลายเป็นสังคมซอมบี้แต่ก็ขาดแคลนอาหารอย่างหนักวาตารุที่ร่างกายมีคุณสมบัติพิเศษได้กลายเป็นซอมบี้ที่ยังมีความรู้สึกและสติปัญญา ของมนุษย์หลงเหลืออยู่จึงคิดแผนการขยายพันธุ์มนุษย์ขึ้นเพื่อฝ่ายวิกฤตอาหารขาดแคลนของพวกพ้องนั่นคือแผนการยิ่งใหญ่ที่จะขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยการให้มนุษย์ชายหญิงที่เหลือรอดอยู่ผสมพันธุ์กันแต่เมื่อหามนุษย์ผู้หญิงเจอกลับกลายเป็นแฟนเก่าที่ตอนนี้เขาก็ยังมีเยอะใหญ่อยู่อ่านเนื้อเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันเป็นพล็อตที่ปวดตับใช้ได้ใช่ไหมครับด้วยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยหลังจากที่อ่านจบแล้วก็ รู้สึกว่ามันบทตับใช้ได้เลยมันอาจจะไม่ได้หนักหนาเลยขนาดนั้นด้วยการเดินเรื่องที่ค่อนข้างเร็วนะครับผมการตัดฉากไปมาแบบย้อนอดีตบ้างไปที่เหตุการณ์อื่นบ้างแล้วอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มันสคิปเวลาได้ไวแบบเป็นปีอะ่ะสมมติว่าหน้าที่เราอ่านอยู่เนี่ยมันเป็นหน้าของเหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหมครับแต่พอเราเปิดหน้าถัดไปเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเวลามันสคิปไปแล้ว2ปีนะครับประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการดำเนินเรื่องที่รวดเร็วมากคือมันเร็วแบบไม่ได้ดูมีชั้นเชิงมันดูเร็วเหมือนรีบนะครับดังนั้นเลยเนี่ยใครที่อยากจะค่อยๆซึมซับเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนตัวผมแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเฉยๆกับอะไรแบบนี้มากเพราะว่าการ์ตูนที่ดาเนินเรื่องเร็วหรือว่าหรือว่าดาเนินเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยวางโครงสร้างหนักแน่นสักเท่าไหร่โดยเรื่องนี้นะครับผมก็จะใช้เหตุการณ์ในอดีตนะครับในการเล่าเสริมเพิ่มเติมว่า พระเอกเคยเป็นใครมาก่อนเขาเคยมีความคิดแบบไหนมายเซตของเขาก่อนที่จะเป็นซอมบี้เนี่ยเขาเคยเป็นคนยังไงคิดแบบไหนมาก่อนนะครับเคยเจอคนแบบไหนมาบ้างนะครับแล้วโดวยเฉพาะกับทชิบานะที่เป็นแฟนเก่าของเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของพวกเขานะครับที่ทําให้พวกเขาเนี่ยต้องมาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ทาให้พวกเขาต้องมาเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับถ้าจะให้ผมบรรยายถึงความสนุกของตัวเรื่องนี้นะครับ มันก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดนั่นแหละครับแต่อาจจะเป็นแนวชีวิตรอดที่อาจจะไม่ได้เห็นถึงวิธีการหรือว่ากระบวนการในการเอาอตัวรอดเหมือนในกระตุ้นเรื่องอื่นนะครับที่มันทําดีกว่าอย่างเช่นคุณใช้เวลาหาอาหารกี่วันคุณเอาตัวรอดจากสถานที่ที่มีซอมบี้จนววลทนอนทนนี้ได้ด้วยวิธีไหนมันอาจจะไม่ได้เจาะลงลึกรายละเอียดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในความที่พระเอกวตารุนะครับมันเป็นซอมบี้มันครึ่งหนึ่งมันเป็นซอมบี้ครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์มันก็เลย สามารถที่จะกลมกลืนกับซอมบี้ได้ในการหาอาหารหรือว่าการตามหาผู้คนนะครับผมที่จะมาใช้ในแผนการของเขาคือแผนการผสมพันธุ์นั่นแหละนะครับมันก็ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปที่จะต้องออหวาดระแวงแล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับวัตรุเองก็อาจจะไม่ใช้อะไรแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นซอมบี้ด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของความปวดตับในกระตุ้นเรื่องนี้ หากถามว่าความปวดตับจากในเล่มเล่มนี้มันมาจากประเด็นไหนมันก็มาจากประเด็นเรื่องของเซ็กซ์นั่นแหละครับก็อย่างที่รู้กันใช่ไหมครับว่าแผนการของวัตรุก็คือการขยายพันธุ์มนุษย์โดยการให้ชายยิงสองคนมามีอะไรกันวัตรุนะครับเขาเลี้ยงมนุษย์ไว้คนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นมนุษย์ที่เนิสัยไม่ค่อยดีคือเรียกว่าเลว,ก,วก็ว่าได้นะครับคือเป็นลุกโอตาคุนะครับผมแบบแทบจะรับไปเส์เลยเหมือนที่เราเห็นในการ์ตูนที่เขาเล้อเลียนนะครับที่ เป็นลูกผู้ชายตัวอ้วนนะครับผมแล้วก็มีหนวดเคราผมยาวๆแล้วก็ใส่แว่นนะครับผมเอาแต่เล่นเกมกินของมีแต่แคลอรี่สูงๆแล้วก็ดูหนังอย่างว่านะครับช่วยตัวเองไปด้วยอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งตามแผนการเนี่ยเขาต้องให้ทาจิบานะแฟนเก่าของเขาเนี่ยมามีอะไรกับผู้ชายที่เขาเลี้ยงเอาไว้ซึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ฝืนแล้วก็ดูดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแบบดูเจ็บปวดนะครับอะไรประมาณนี้ดูเจ็บปวดดูมันทําใจไม่ได้อะประมาณนั้นน่ะแต่ว่าเขาก็ต้องทํานะครับเพราะว่ามันเป็นแผนการที่จะทําให้ทุกอย่างมันดีขึ้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าออแผนการเนี่ยมันจะสำเร็จผลหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแผนการที่เขาคิดขึ้นมาเองแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรรับรองเสียหน่อยว่าสิ่งที่เขาคิดหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะสำเร็จจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เนื้อหาใน ช่วงเล่มหนึ่งเนี่ยมันยังคงเป็นจุดเริ่มต้นอยู่เพราะว่าผมไปดูแบบไฟล์สแกนมาไปดูในเว็บออนไลน์มาเนื้อหาที่ต่อจากเล่มที่1นนะครับมันจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาที่มันเริ่มจริงจังมากขึ้นคือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นหน้าใหม่ที่มาอ่านแนวปวดตับนะครับอาจจะรู้สึกไม่โอเคอย่างแรงผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับก็คือไม่โอเคอย่างแรงแต่ถ้าใครที่ผ่านแนวปวดตับมาหลายแบบแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาอ่านเรื่องนี้คุณอาจจะไปในทางเฉยๆก็ได้ เหมือนกับผมนะครับที่อ่อยเฉยๆ,ๆหน่อยอ่านต่อก็ได้หรือว่าไม่อ่านก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครที่อยากจะหาแนวปวดตาอ่านที่มันแบบว่ามันสําหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนําเลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ตัวเรื่องนี้มันยังให้ข้อคิดเกี่ยวกับมนุษย์ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมเรื่องของความอยู่รอดอะไรเงี้ยมันมีเรื่องของความเห็นแก่ตัวเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าถ้าเทียบกับเรื่องอื่นที่มันพล็อตแนวประมาณนี้เรื่องนี้อาจจะดูเบาไปหน่อยนะครับผมเบาถึงเบามากเลยเพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันปูทางมาดีมันหนักแน่นตลอดทางและพอถึงจุดคลายแม็กซ์นะครับมันก็ตอบโจทย์กับเราที่เป็นผู้อ่านหรือว่าผู้ดูได้เป็นอย่างดีแต่กับเรื่องนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเนื้อหาที่มันจริงจังกว่านี้มันจะไปต่อที่เล่ม2นะครับเล่มแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นการปูทางเฉยๆที่บอกไปนะ และพอถึงเล่มสองเนี่ยมันอาจจะเริ่มจริงจังมากขึ้นมีเรื่องเกี่ยวกับเสียดสีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดคำถามกับเราว่าสุดท้ายแล้วในเรื่องนี้ซอมบี้หรือมนุษย์อะไรน่ากลัวกว่ากันนะครับประมาณนี้ก็เป็นคําถามที่หลังจากที่ผมอ่านจบแล้วเนี่ยผมก็ได้ครุ่นคิดเออมาประมาณหนึ่งเลยนะครับต่อให้เรื่องนี้มันออกไปในทางเฉยๆกับผมนะแต่พอได้อ่านแล้วมันก็ได้แต่คําถามอะไรมากมายเกี่ยวกับ สังคมมนุษย์นะครับหรือว่าความเป็นมนุษย์ด้วยกันเองก็ตามและหากจะพูดถึงข้อเสียในกระตัวเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีอยู่นะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเดินเรื่องการเดินเรื่องในเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเดินเร็วมากๆใครที่ไม่ชอบกระตัวที่เดินเรื่องเร็วที่แบบว่าดูไม่รู้เรื่องหรือว่าดูไม่แม็กซเซนเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับผมอย่างที่2เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการตัดสินใจของตัวละครในเรื่องนี้คุณอ่านไปคุณอาจจะมีงุนงิดขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะว่าตัวละครในเรื่องนี้ แม้กระทั่งตัวของวาตารุเองเนี่ยมันก็มีอยู่หลายฉากเหมือนกันที่ผมเองก็อ่านแล้วรู้สึกมีคําฐานในใจว่าเฮ้ยมึงทําแบบนั้นไปทําไมวะทําแบบนี้เพื่ออะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับตัวละครในเรื่องเนี้ยมันก็จะทําอะไรแบบที่เราเองก็อาจคาดเดาไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจนะครับผมซึ่งการที่มันคาดเดาไม่ได้เนี่ยหนึ่งเลยมันเพิ่มความสนุกแต่ข้อเสียมันก็คือมันทําให้เราบุญยิดที่เราไม่เข้าใจมันนะครับประมาณนี้ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะนับเป็นข้อเสียได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าลายเส้นมันดูแข็งๆนะคือด้วยความที่มันเป็นแนวนี้เนี่ยนะครับผมคือลายเส้นบางหน้าเนี่ยมันมันดูเป็นแนวความรักแนวเลิฟคอมเมดี้ได้เลยนะแต่พอมาอยู่ในพล็อตที่มันเป็นแนวออกดาร์กมอนมอนอะไรแบบนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ คอนฟ l i c t กันหรือว่าขัดแย้งกันอยู่บ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วเรื่องนี้ซอมบี้เหมือนเป็นตัวประกอบมากกว่านะครับเพราะว่าตัวดําเนินเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมนุษย์แล้วก็ครึ่งมนุษย์ครึ่งซอมบี้อย่างวัตรุเองที่เป็นตัวเอกนะครับประมาณนี้ซอมบี้ในเรื่องนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีบทบาทสําคัญอะไรเลยความน่าก,กลัวของซอมบี้มันเหมือนกับมันเป็นเพียงแค่ภาพลงตาที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ก็อาจจะเป็นคนที่น่ากลัวกว่าก็ได้หรืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยซอมบี้ที่มันน่ากลัวกว่าอันนี้คนอ่านควรตัดสินใจเองนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่สามารถให้คําตอบได้เพราะว่าเรื่องนี้ยังออกมาแค่เล่มเดียวเองนะครับของไทยเราคงต้องรอให้เล่มที่อ2อออกก่อนเราถึงจะสามารถตัดสินใจได้ว่าเนื้อหาที่มันเข้มข้นจร,จริงจังกว่านี้มันสามารถเพิ่มมาได้อีกไหมเพราะดยส่วนตัวผมเองก็รู้สึกว่าเนื้อหาในช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยหนักแน่นเหมือนช่วงแรกๆคือแรกๆมันก็ไม่ได้หนักแน่นมากอะไรหรอก แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันค่อนที่จะปูบททางมาดีมีตัวของวตารุเนี่ยที่คอยบรรยายเหตุการณ์ต่างๆเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าแต่พอคนที่มีบทบาทเป็นมนุษย์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนที่จะดูน่าเบือ่อไม่ค่อยที่จะทําให้เนื้อเรื่องมาดูน่าสนใจนะครับพอเป็นบทบาทตัวละครอื่นที่มันเด่นขึ้นมาก,กว่าอะไรประมาณนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในกระตู้เรื่องนี้ก็คือเรื่องของการใช้ภาษานะครับ กรต,ตูวเรื่องนี้เนี่ยใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมาและก็ไม่มีการเซนเซอร์ด้วยนะครับมันก็เลยทําให้ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเนื้อหามันจะมาดูไม่ค่อยหนักแน่นสําหรับผมสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปสำหรับผมได้เป็นอย่างดีเลยนะนไหนๆก็มาพูดถึงเรื่องนี้แล้วครับจะไม่พูดถึงรูปเล่มของวิบูลกิจก็ไม่ได้นะครับด้วยราคา110บบาทเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับด้วยความที่เนื้อกระดาษมันเป็นแบบนี้นะครับผมมันเป็นแบบนี้มันยังดูเป็นมาตรฐานของวิบูลกิจอยู่นะครับถ้าเรื่องนี้เป็นกรีนดิสจะดีมากนะครับแต่เขาไม่ทาไงอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครจะอ่านเรื่องนี้นะครับควรถอดปกไว้เลยเพราะว่าหมึกที่มันเปื้อนมาเนี่ยมันอาจจะเปื้อนปกสีขาวของคุณก็ได้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสําหรับการ์ตูนเรื่องวันสิ้นมนุษย์นะครับใครที่อยากหาแนวออโตรอดชีวิตหาแนวซอมบี้ หาแนวที่มันให้ความรู้สึกหมุนมองออกดักดักหน่อยๆนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนํานะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าความปวดตับเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสําหรับคนที่เป็นเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ลองไปซื้อมาอ่านกันดูนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็รอวันที่เล่มต่อไปออกนะครับพอเล่มต่อไปออกเนี่ยมันเนื้อหามันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีละกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปหรือเปล่า หรือว่าจะอัปเดตในแถบชุมชนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไปพบกับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ